สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sek Food นะคะ วันนี้ค่ะแอดก็จะชวนเพื่อนๆทำน้ำนมข้าวโพดกันค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ ประโยชน์มากมายกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ค่ะเราก็จะต้มน้ำให้เดือดค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำข้าวโพดหวานของเราค่ะ มาต้มให้สุกค่ะ วันนี้นะคะแอดใช้ข้าวโพดทั้งหมด4ฝักนะคะ พอข้าวโพดต้มสุกแล้วนะคะ เราก็นำข้าวโพดของเรามาพักให้เย็นก่อนค่ะ น้ำที่ต้มนะคะ เราไม่ทิ้งค่ะ เราเอาไว้สำหรับในการปั่นเนื้อข้าวโพดของเราค่ะ อันนี้ก็ปิดไฟไว้ก่อน จากนั้นนะคะ เราก็นำข้าวโพดของเรามาฝานเอาแต่เมล็ดค่ะ ค่ะ พอเราได้เม็ดข้าวโพดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการปั่นค่ะ แล้วก็จะแบ่งใส่โถปั่นนะคะ สัก2รอบค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำต้มข้าวโพดนะคะ ใส่ลงไปสัก 3-4 กระบวยค่ะ แล้วก็นำไปปั่นได้เลยค่ะ ใส่น้ำลงไปมันจะได้ปั่นง่ายๆนะคะ แล้วเราก็จะปั่นข้าวโพดให้ละเอียดเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมากรองด้วยกระชอนนะคะ เราจะกรองเอาแต่เฉพาะน้ำค่ะ เราก็จะเติมน้ำต้มสุกนะคะ ใส่ลงไปที่โถปั่นด้วยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเทใส่ตัวข้าวโพดของเราแบบนี้นะคะ จะได้กรองเอาน้ำออกง่ายๆค่ะ เราใช้น้ำต้มสุกนะคะ อยู่ประมาณ1ถ้วยหรือว่า1ถ้วยครึ่งค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะกรองให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำการปรุงรสกันเลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการปรุงรสเลยนะคะ เราก็จะเติมเกลือลงไปประมาณครึ่งช้อนชา หรือว่าจะประมาณเศษ1/4ช้อนชาก็ได้ค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ ความหวานตามชอบ แอดใส่ทั้งหมด3ช้อนโต๊ะค่ะ เราก็นำน้ำนมข้าวโพดของเรานะคะ มาตั้งไฟค่ะ ต้มให้น้ำนมข้าวโพดของเราอุ่นเล็กน้อยนะคะ พอให้เกลือแล้วก็น้ำตาลทรายละลายให้หมดก็พอค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ปิดไฟพักให้น้ำนมของเรานะคะ เย็นแล้วค่อยนำมาบรรจุใส่ขวดค่ะ อันนี้เราก็จะพักไว้ก่อนค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำมาบรรจุใส่ขวดค่ะ วันนี้นะคะแอดก็ใช้ขวดนะคะ เป็นขวดแก้วขนาด 180 ml ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาให้สนิทค่ะ สูตรนี้นะคะแอดก็ทำได้ทั้งหมด 4 ขวดค่ะ ขนาด 180 ml นะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปแช่ในตู้เย็นไว้นะคะ สามารถเก็บได้ 3-4 วันค่ะ ก็ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ น้ำนมข้าวโพดค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง Sek Food ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ